สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook ทุกวันกันอีกเช่นเคยนะครับกับผม AdminPong นะครับที่จะมาชวนพูดชวนคุยนะครับแนะนำเกี่ยวกับ Notebook รุ่นใหม่ๆนะครับที่มีความน่าซื้อหรือว่ามีความน่าสนใจนะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมาระหว่าง Notebook หลากหลายแบรนด์แล้วก็หลากหลายประเภทนะครับซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นการบันทึกไว้ล่วงหน้านะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลยสบายๆสไตล์เพื่อนกันนะครับสำหรับในวิดีโอวันนี้นะครับก็จะเป็น Acer นะครับซึ่งถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กแบรนด์ดังขายดีนะครับกับในรุ่น Aspire Vero 15 ที่เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้ได้สเปคเป็นตัว Core ไอ ห้า หนึ่งสามสามห้า ยู และได้ Intel EVO Platform ด้วยในราคานะครับที่ถูกที่สุดในตลาดเลยก็ว่าได้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แน่นอนจากการที่เป็น Intel EVO Platform นะครับ จอก็จะเป็น เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย นะครับ Thunderbolt สี่ Full Function มีนะครับ แบตเตอรี่ยาวนาน การตอบสนองที่ดีนะครับ ก็เรียกว่ามั่นใจแหละเวลาเราซื้อโน้ตบุ๊กที่มี Intel EVO Platform แล้วก็ตัวนี้ราคาถูกสุดเลย เรียกว่าถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กที่เน้นนะครับทำงานเรียนพื้นฐาน แต่ว่าต้องการจอสวยแบตนานแบต สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยนะครับ ตัวนี้เลยละกัน ในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้ คือจริงๆเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันก่อน แล้วก็เปิดกับพวกตัว line up ในกลุ่มของสินค้านะครับ ที่เป็นแบบตระกูลรักโลกนะครับ พูดถึงความยั่งยืน ก็เรียกว่ามีบรรดานะผู้บริหารของทาง Acer เนี่ยก็มานำเสนอพูดถึง คือนอกเหนือจากตัว Acer Aspire Vero 15 แล้วนะครับ แน่นอนในกลุ่มของ ไอ ที ก็จะมีพวก มอนิเตอร์ นะครับ โปรเจคเตอร์ เราเตอร์ เออเออเยอะก่อนเนาะ แล้วก็ในกลุ่มของที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน อย่างเช่น เครื่องฟอกอากาศนะครับ เครื่องกรองน้ำ ส่วนตัวเนี่ยผมสนใจเครื่องกรองน้ำมากเลยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวอนาคตมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็พวกจักรยานไฟฟ้า e-bike หรือว่าตัวสกูตเตอร์ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ แล้วก็เขามีเรื่องของตัวโครงการความยั่งยืนอีกมากมายเลยนะครับ ที่ทำให้ ขยะนะครับ นำมา reuse ใหม่ได้ หรือว่าของที่ไม่ใช้เนี่ยก็นำมาแบ่งปันกันต่อได้เป็นต้น เออ เดี๋ยวในส่วนนี้ผมจะแปะลิงก์เอาไว้แล้วกัน สำหรับเพื่อนๆคนที่สนใจนะครับ แล้วก็แน่นอนในกลุ่มของตัวโน้ตบุ๊กเนี่ย Aspire Vero Series ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่หลายๆคนเนี่ยสนใจกัน จากยอดขายที่ผ่านมา มันมีตั้งแต่ตัว Aspire Vero ที่เป็น Intel Gen สิบเอ็ด ตอนนั้นยังไม่ได้ EVO แล้วก็มี Intel Gen สิบสอง อันนี้ได้ EVO ในทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุด สำหรับตัว Vero ตัวใหม่ก็เรียกว่า สีสัน มันจะ มีความพิเศษนะครับ เป็นสีเป็นสีนี้ นี่คือสีจริงมันคืออยู่ตรงนี้นะครับ สีสี เรียกว่า Cypress Green นะครับ Cypress Green อันนี้ก็ได้อ่ะใหญ่ไหมเอ่ย มันก็ยังเล็กอยู่ดีเนาะ จะบอกว่ามันเป็นสีที่สวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะครับ แตกต่างจาก ชาวบ้านชาวช่องเขา ซึ่งก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กที่ดูดีเลยอ่า คราวนี้เดี๋ยวผมมาไล่เรียงในส่วนของตัวเอาเอาตัวสเปคก่อนดีกว่านะครับ สเปคตอนนี้ไม่ให้ตอนนี้ ผมถามมาแล้ว Acer Aspire Vero 15 จะมีแค่ตัวหน้าจอ สิบห้า ไม่มีจอ สิบสี่ ในปีนี้ใน Gen สิบสาม นี้ จะมีทีจะเป็น Vero สิบสี่ ที่เป็น Intel Gen สิบสี่ ไปเลยครับ ฉะนั้นใครจะซื้อ Vero รุ่นใหม่ไม่ต้องรอ และนะครับ Vero สิบห้า เนี่ยจะมีเพียง ไอ ห้า หนึ่งสามสามห้า ยู เท่านั้น จะไม่มี ไอ เจ็ด เป็นตัวเลือก ไม่ต้องรอ และส่วนตัวผมก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องรอด้วย เพราะว่า ไอ ห้า ก็เหลือจะเฟือและ ทำงานแบบ Hybrid Core นะครับ ฉะนั้นแล้วก็มีรุ่นเดียวสเปคเดียว สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เป็น ไอ ห้า นะครับ การ์ดจอก็เป็น Intel Iris E Graphics นะครับ RAM เป็น สิบหก กิกแบบ Onboard แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า มาเลยนะครับ Storage ก็เป็น เอส เอส ดี Gen สี่ ห้าหนึ่งสอง กิกะไบต์ หน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel ไอ พี เอส ความละเอียดเป็น Full เอช ดี ค่าขอบเขตสี Gamut sRGB หนึ่งร้อย Windows สิบเอ็ด Home ชัวร์ๆนะครับ Office แท้ Home and Student สองพันยี่สิบเอ็ด Word Excel PowerPoint ใช้งานได้เลย คุ้มมากๆ ค่าซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็ สี่พัน บาทแล้วเนาะ ประกัน สอง ปีนะครับ ส่งศูนย์เคลมเอง แต่ก็จะมีบริการซ่อมด่วนภายใน สาม ชั่วโมง โดยรวมตัวสเปคกับราคาถือว่าใช้ได้เลย แต่นอกเหนือจากนั้นเขาก็จะมีในส่วนตัวพวกฟีเจอร์ต่างๆมากมายนะครับ ก็เรียกว่าจากการที่มันเป็นโน้ตบุ๊กจุดเด่นก็คือใช้วัสดุนะครับ รีไซเคิลในการประกอบเป็นชิ้นส่วน อย่างตัววัสดุ พี ซี อาร์ นะครับ Post Consumer Recycle นะครับ ก็ทำมาจากพวกพลาสติกนี่แหละ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็เรียกว่าตัวเครื่องโดยรวมแล้วกันนะครับ ใช้วัสดุนี้นะครับกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เพื่อช่วยลดการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะครับ ก็ go green สำหรับองค์กรในยุคนี้ Acer เองก็ถือว่าเป็นแบรนด์คอมพิวเตอร์ ไอ ที ที่ออกตัวก่อนเพื่อนเขา แบรนด์อื่นก็มีบ้าง แต่อาจจะไม่ได้ออกตัวแรงขนาดนี้ แต่เข้าใจว่าในอนาคตทุกๆแบรนด์จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ และก็ Acer เอง เห็นตอนนี้มีอยู่ตระกูล Aspire Vero อยู่เพียงรุ่นเดียว อนาคต อันนี้ผมถามผู้บริหารมานะครับ เรียกว่าได้ข้อมูลจากผู้บริหารมาดีกว่านะครับ ตอนนั้นแอดบิ๊กถามมานะครับ เอ่อ จะมีการนำเสนอในส่วนของตัว Nitro Vero อะไรนี้ด้วยนะ Predator ที่เป็น Vero ด้วย ก็เรียกว่าจะพยายามใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ เอ่อ เรียกว่าวัสดุในการประกอบเป็นตัวเครื่องเนี่ย สายรักโลก ตัว gaming ก็เอาด้วยกับเขานะครับ คิดว่า Swift ก็น่าจะมี Vero เหมือนกัน เขาก็จะมีเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะครับ Intel EVO อ่า Repeat Go อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เรียกว่าเป็นการตอกย้ำแหละว่าเขาเนี่ยจริงจังเรื่องของการที่จะให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมุ่งสู่ความยั่งยืน ลดการปล่อย ซี โอ ทู ให้น้อยลงนะครับ แล้วก็ได้เรื่องวงรางวัลมากมายเห็นไหม คือของเขาดีจริง เรียกว่าเราเองเนี่ยในการซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องเนี่ยก็คือถ้าเราจะซื้อคอมพิวเตอร์อยู่แล้วในการใช้งาน แล้วก็ถ้าซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปใช้เนี่ยมันก็ทำให้เป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่จะรักโลกนะครับเนี่ยเขาจะมีเรื่องของรายละเอียดเยอะเลย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากอ่านเพิ่มเติมได้เลยนะ เออ ก็เพื่อลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับ แล้วก็ไม่ให้เกิดการฝังกลบนู่นนี่นั่นไปนะครับ เรียกว่าเขาทำในทุกมิติแหละที่จะช่วยให้โลกนี้มันยิ่งขึ้น จากการที่ก็เขาต้องเข้าใจนะว่าสินค้า ไอ ที นะครับ ถ้าจัดการไม่ดีเนี่ยมันเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ขนาดมหาศาลจริงๆ จริงไหมเนาะ ก็แน่นอนตัวเครื่องเองนะครับ ใช้ส่วนประกอบต่างๆ ตรงนู้นใช้ สี่สิบ ตรงนั้นใช้ สามสิบ ตรงนั้นใช้ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ Touchpad ก็เป็น Ocean Glass ก็คือใช้พลาสติกจากตัวมหาสมุทรมาใช้นะครับ มาทำ และอืมบางคนก็กังวลว่าแล้วมันจะทนไหมครับพี่ คือบอกไปนี้ก่อน การที่ใช้วัสดุรีไซเคิลมาเป็นส่วนประกอบ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ทนนะ มันยังทนทานเหมือนเดิมต่อการใช้งานตกกระแทกในการสึกหรอต่างๆ เอาว่ามันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่แบบ เอ่อ ผมนึกอันนึงออก ผมนึกถึง เอ่อ บางร้านกาแฟแล้วกันนะครับ แหม อยากรักโลกมากเลย ใช้หลอดกระดาษ เปื่อยอย่างไว เออ อะไรอย่างงี้อาจจะแบบบางอย่างมันอาจจะไม่ work สำหรับการใช้กระดาษที่มันแบบ มัน มันควรจะเป็นพลาสติกอะดีแล้ว แต่ว่าจัดการให้ดีเท่านั้นเอง เพราะว่าหลอดกระดาษแป๊บเดียวมันละลายแล้วนะครับ อะไรประมาณนี้ เอาว่าไม่ต้องกังวลว่าตัวเครื่องมันจะเปื่อยติดมือหรือเปล่า ว่ามันทนนะครับ มันทน แล้วก็สัมผัสพรีเมียมด้วย มีเรื่องของโหมดประหยัดพลังงานนะครับ ส่วนของตัวที่เป็น เอ่อ Vero Sense เป็นซอฟต์แวร์ของเขานะครับ Performance Balance Eco แล้วก็ Eco Plus ก็เรียกว่าก็เป็นส่วนช่วยอีกทางหนึ่งแล้วกัน ถ้าจัดการพลังงานได้ดีนะครับ ก็ช่วยลดโลกร้อนไปในตัวอีกด้วยอ่ะอื่นๆนะครับก็ Intel Core i นะครับ เจ็ดสิบสาม Hybrid Core ทำงานแบบ Multitasking ได้ดี Intel EVO ก็ดีเลยอ่ะแบตนาน สิบสอง ชั่วโมง จอ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย ขั้นต่ำนะ แล้วก็ Thunderbolt สี่ Function มีระบบ Biometric สแกนนิ้วด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ Intel Unison นะครับ ที่เชื่อมต่อกับมือถือของเราได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ใช้งานได้ง่าย Android iOS iPhone ใช้งานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นของเขาแหละว่าตัวตรงคีย์บอร์ดนะครับ แถบของเขาเนี่ย R กับ E เนี่ยมันจะเป็นแบบย้อนกลับ อืม ซึ่งตั้งใจแหละนำเสนอว่ารณรงค์ให้ลดการเรียกว่าใช้ซ้ำแล้วก็ รีไซเคิล เป็นต้นนะครับ สีสันจริงๆแล้วเนี่ยเมืองนอกก็จะมีหลายสี อย่างสีเอ่อ Stone Gray นะครับ Marina Blue เนี่ยเราก็จะเป็นสีที่รุ่นเจนก่อนๆเราเราลุ้นคุ้นเคยกันนะครับ แต่ว่าในปีนี้ที่เป็น Intel เจ็ดสิบสาม เนี่ยจะมีอยู่แค่สีเดียวก็คือ Cypress นะครับ Cypress นี้เท่านั้น ซึ่งก็บ่งบอกถึงความแบบสีเขียวรักโลกนะครับ Touchpad อ่ะ Ocean Glass นะครับอ่ะตัวเครื่องไม่ผ่านการพ่นสีนะเว้ย สียังไงสีอย่างนั้นเลยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็สามารถถอดงัดอัปเกรดได้ประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับ อ้อนอกจากนี้นะครับ เรื่องของตัว packaging ไม่มีพลาสติกเลยเลย เป็นกระดาษแบบพับไปพับมานะครับ แล้วก็ได้ว่ามีกระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยสามารถพับได้เป็นขาเป็นแบบ cooling ไม่ใช่ cooling เรียกว่า notebook stand ให้อีกด้วยแบบนี้เห็นไหม ก็เรียกว่า Acer เขาใส่ใจนะ เรื่องของตัวเครื่องแล้วก็ packaging ด้วย อื่นๆนะครับก็จอ สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ sRGB หนึ่งร้อย เว็บแคมก็เจ๋งกว่า เพราะว่าเป็น Quad เอช ดี หนึ่งสี่สี่ศูนย์ พี ปกติมันจะเป็นกล้องเว็บแคม Full เอช ดี ใช่ไหม ตัวนี้เป็น คิว เอช ดี นะครับ Quad เอช ดี มีเรื่องของตัวพวก เอ ไอ ต่างๆนะครับทำให้ภาพมันคมชัดขึ้น จัดเฟรมอัตโนมัติได้ แล้วก็มีเรื่องของระบบตัดเสียงรบกวนได้ ผ่านทางตัว เอ ไอ การเชื่อมต่อก็ครบถ้วนนะครับ ยู เอส บี Type A สอง ช่อง Thunderbolt สี่ สอง ช่อง เฮ้ย โน้ตบุ๊ก สองหมื่นสามพัน สี่ สองช่องนะครับ Full Function ต่อจอแยกได้ ชาร์จไฟได้ กลับเข้าเครื่องได้ แล้วก็ยังเป็นยังมีพอร์ตนะครับที่เป็นหัวกลมปกติชาร์จไฟเหมือนเดิมอยู่ช่อง ดี ซี ผมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าก็ก็หัวกลมก็มีไป แล้วก็เวลาจะเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นๆ มันก็ไม่เบียดบังพวก Thunderbolt สี่ หรือว่า Type C อีกด้วย เออ แยกกันไปเลยนะ ก็ดีนะ ส่วนตัวผมชอบนะอีพูดจริงๆ แต่ว่าถ้ากรณีที่เราต้องการชาร์จผ่านตัวพวก อะแดปเตอร์ พี ดี ผ่านทาง Type C อาจจะชาร์จผ่านทาง Thunderbolt สี่ ก็ทำได้เว้ย เออ คือไอ้อะแดปเตอร์ ดี ซี หัวกลมเอาไว้บ้าน ส่วนพวกอะแดปเตอร์แกนนะครับต่างๆ หกสิบห้า วัตต์ ร้อย วัตต์ พกใส่กระเป๋าก็ชาร์จผ่านทาง Type C ตัวนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าไม่พอก็ไปซื้อ Type C Hub แยกเองอีกทีแล้วกัน โอเค ประมาณนี้นะครับ มีโอกาสไว้ยังไงผมคงได้รีวิวตัวเต็มอีกทีหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวพาไปปิดท้ายด้วยตัววิดีโอก่อนแล้วกันนะดูดีมากๆ อ่ะ น้ำหนัก หนึ่งจุดสี่เจ็ด กิโลกรัม ลืมบอก น้ำหนักนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงมันจะไม่ทนนะ มันทนนะครับ น่าใช้อ่ะ คือซื้อให้น้องๆนักเรียนนักศึกษา หรือว่าคนทำงานที่แบบ ต้องการโน้ตบุ๊กที่มันเจ๋งอ่ะ ในงบ สองหมื่นสามพัน ผมว่าตัวนี้น่าซื้อสุดแล้ว แล้วก็มีคาแรคเตอร์ชัดเจนด้วยว่าเป็นแบบสินค้ารักโลกอะนะ เออ อันนี้ดี อันนี้ดี คอยปรับตาให้เราด้วยเนาะ ปรับเบลอให้เราด้วยนะตัว เอ ไอ นะครับ Packaging ว้ายดูดีอะนะครับใช้งานอื่นต่อได้ด้วย All Planet Earth สวยอะ ผมวันก่อนไปจับทีวีตัวจริงมาแล้วไงครับ ก็เลยแบบพูดได้เต็มปากว่าเออมันมันสวยแล้วก็ดูดีมากๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว Acer Aspire Vero 15 นะครับ สเปค ไอ ห้า หนึ่งสามสามห้า ยู แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง ได้ Intel EVO จอ Full เอช ดี ไอ พี เอส เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อย นะครับ ราคา สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท Office แท้ก็ได้ ก็เรียกว่ามันดีเกินต้านนะ ฉะนั้นแล้วถ้าใครลังเล ไม่ใช่ลังเล ถ้าใครวางแผนจะซื้ออยู่แล้ว ก็จัดกันได้เลยนะครับนะตอนนี้น่าจะมีขาย ตอนนี้ผมเห็นอยู่ที่เว็บ Acer ที่เดียว Acer Store นะครับ ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวคงคิดว่าอนาคตน่าจะมีไปตามร้านรวงต่างๆ แต่ว่าในตอนนี้ถ้าสนใจนะครับ ก็ไปดูกันได้ที่เว็บ store acer dot co slash th นะครับ เขาจะมีของแถมด้วยมีกระเป๋า Vero นะครับ แล้วก็เมาส์แพด แล้วก็ตัว soft case เฮ้ย แถมเยอะเนี่ย เฮ้ย ของดีนะครับ ฉะนั้นแล้วก็สนใจก็ไปจัดซื้อกันได้เลยนะครับผมสำหรับในวิดีโอนี้ AdminPong ขอตัวลาไปก่อน ไว้จะเจอใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ